อันนี้คือ ไอ บี level ห้า กับมอนทัดดินนะครับผมใส่ดาบแดงนะครับผมกดปึ้ม แปดหมื่น นะครับผม แสนสอง ซึ่งไอ้แสนสองเนี่ยมันคือติดคีนะครับผมนี่เห็นปะแสนสองนี่คือติดคี สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวอุปกรณ์สำหรับนักรบมังกรนะครับผมของกังฟูแพนด้าอโปกันนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับ เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษมีทั้งแบบบัตรเติมเงินและเติมผ่าน ยู ไอ ดี ทั้งเกม พี ซี และมือถือท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมคือตอนนี้นะครับผมมันมีไข่ที่ collab กับกังฟูแพนด้ามานะครับผมแล้วมันมีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับผมที่เหมาะมากกับการเอามาเล่นช่วงเลเวลก่อนสองร้อยนะครับ นั่นก็คือตัว Dragon Dragon Warrior Hat กับ Dragon Warrior Cloak นะครับผมซึ่งทั้งสองอันนี้เนี่ย ถ้าคุณเลเวลต่ำกว่าสองร้อยเนี่ยมันจะทำให้คุณ Ignition Break Level ห้า ได้นะครับผมซึ่งมันทำให้การเล่นสายกายภาพที่เลเวลต่ำกว่าสองร้อยเช่น Biolo เอ็ม ที หรือว่า Inquisitor อี บี เนี่ยมันเล่นง่ายขึ้นเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอาชีพพวกนี้เนี่ยก่อนสองร้อยมันไม่มี skill คีเลยแต่พอหลังสองร้อยเนี่ยมันกลายเป็น skill คีนะครับผมทำให้ก่อนสองร้อยเนี่ยเล่นค่อนข้างลำบากแต่ว่าพอได้ของชุดนี้มาเนี่ยทำให้เลเวล หนึ่งถึงสองร้อย เนี่ยมันเก็บเวลง่ายขึ้นมากๆนะครับผมคุณสามารถเล่นสายคีเต็มตัวได้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูความสามารถกันก่อนนะครับผม สำหรับตัวหมวกนะครับผมหมวกเนี่ยมันชื่อ Dragon Warrior Hat นะครับผมความสามารถก็คือทุกๆสองอัปเกรดจะได้ M Attack บวกสิบหน่วยทุกสามอัปเกรด Attack บวกยี่สิบหน่วยนะครับเมื่อตีบวกเจ็ด จะได้ damage กายภาพระยะไกลใกล้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ได้เวททุกธาตุแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเมื่อบวกสิบได้ลด Fix Cast Time ศูนย์จุดสอง วินาทีนะฮะแล้วก็มี combo นะครับผมก็คือเมื่อใส่คู่กับตัวมัฟนะครับผมถ้าคุณเลเวลสองร้อยหรือน้อยกว่านะครับจะสามารถใช้ ไอ บี เลเวล ห้า แบบนี้ได้นะครับผมและลด cooldown ของ ไอ บี ลงสองวินาทีหมายความว่า คุณ no cooldown นะครับผมรัวตาม เอฟ พี ดี แล้วก็ delay ล้วนๆเลยนะครับเนี่ยแหละของดีนะครับเก็บเวลยาว หมวกเนี่ยใส่ตั้งแต่เวลหนึ่งนะครับผม คือคุณมาถึงถ้าคุณมี เอส พี พอเนี่ยคุณ ไอ บี ตั้งแต่เวลหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ยังมี combo ต่อนะครับผมก็คือถ้าตีบวกรวมกันนะครับผมตั้งแต่สิบหกขึ้นไปก็คือแปดแปดก็ได้นะครับผมจะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และถ้าตีบวกตั้งแต่ยี่สิบขึ้นไปก็คือสิบ สิบนะครับผมได้ damage ทางกายภาพเลเวลมอนต่อทุกขนาดแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้คือส่วนหมวกนะมีสล็อตด้วยนะครับต่อมานะครับผมส่วนมัฟนะครับผม Dragon Warrior Cloak นะครับผมความสามารถคือทุกๆสองอัปเกรดนะครับ Attack M Attack บวกสิบห้าทุกสามอัปเกรดลดไล่ผันแปร สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่ง ไอ บี เนี่ยมันมีไล่อยู่สองวิแต่ไม่มี Fix Cast Time นะถ้าคุณทำไล่ร้อยได้เมื่อไหร่เนี่ยก็คือ ไอ บี รัวๆเลยนะครับ ถ้าเป็นเวลน้อยเนี่ยก็อาจจะลำบากหน่อยเพราะว่ามันมีหลอดอะแต่หลอดไม่เยอะหรอกนะครับผมแล้วก็ทุกสี่อัปเกรดลด delay หลังใช้ skill อีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมเมื่อตีบวกเจ็ดเนี่ยจะได้ เอฟ พี ดี เพิ่มขึ้น สิบเปอร์ Attack เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ M Attack สิบเปอร์นะครับเมื่อตีบวกสิบใกล้ไกลแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เช่นกันแล้วที่เหลือเนี่ยก็เหมือนเดิมก็คือสิบหกได้ อี เอ็กซ์ พี ยี่สิบได้ทุกขนาดแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ว่า สิบหก กับ ยี่สิบ เนี่ยน่าจะนับเป็นหนึ่ง combo นะครับคงไม่ซ้อนกันนะครับผมแต่ว่าไอ้ตัวกรีดกับ ไอ บี เนี่ยได้นะครับผมซึ่งถ้าคุณใส่ไอ้ตัวหมวกกับมัฟอะบวกศูนย์นะครับผมสิ่งที่คุณจะได้ก็คือ ไอ บี level ห้า กับกรีด level หนึ่งนะครับผมแค่นี้เลยไม่ต้องใส่บวกแปดบวกสิบแล้วนะเอาแค่บวกศูนย์ สองอันอะใส่ครบปุ๊บทั้งตัวแบบนี้เนี่ยคุณได้ ไอ บี กับกรีดไปก่อนเลยนะครับผมอ่าซึ่งมันจะช่วยให้คุณเก็บเลเวลแล้วก็ฟาร์มได้ดีมากช่วงก่อนสองร้อยนะครับผมแต่ว่าถ้าหลังสองร้อยไปแล้วเนี่ย ไอ บี มันจะหายนะครับผมดังนั้นเนี่ยมันคือชุดเก็บเลเวลตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงสองร้อยนั่นเองนะครับผมเหมาะกับสายกายภาพสายเวทก็ใช้ได้นะเห็นมีคนบอกว่าเอาสายเวทไปใช้เนี่ยก็ ไอ บี ทีละประมาณแบบห้าร้อย สี่ร้อย เค อยู่ก็แรงอยู่นะฮะโอเคเดี๋ยวมาให้ดูนะครับผมว่ามันแรงแค่ไหนนะครับผมอันนี้เป็นไวท์สมิธนะครับผมเวลแค่เก้าสิบสามนะครับผมชุดเนี่ยเป็นชุด อี เอ็กซ์ พี ล้วนๆเลยเป็น Shadow Eden นะครับผมเนี่ยแล้วก็ชุดคาฟ้าเน้น อี เอ็กซ์ พี ล้วนๆนะครับผมดาบเออถ้าคุณอยากให้ ไอ บี แรงเนี่ยคุณใส่นี้เข้าไปครับผม True Silent นะครับผมเพิ่ม ไอ บี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นอาวุธเลเวลสี่นะครับผมดาบแดงเป็นอาวุธเลเวลสี่ก็ได้เป็นก็ได้ต่อใบเนี่ยสี่สิบเปอร์นะครับผมแล้วก็บวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นอาวุธบวกสิบนะครับผมซึ่งดาบแดงเนี่ยใส่สามใบเนี่ยก็หก สามสิบแปด ไอ บี แรงขึ้น หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็นี้เป็น Off Sharp สี่นะครับได้คีเพิ่มขึ้นเออ ไอ บี เป็น skill ที่คีได้นะครับผมดังนั้นเนี่ยทำ cri rate สูงๆคุณจะได้ ไอ บี ติดคีกันได้โหดๆนะครับผมเดี๋ยวกดให้ดูนะครับผมอันเนี้ยผมใช้ ไอ บี เก็บเวลเลยนะครับผมยาวๆมานะฮะอ่าปึ๊บปึ๊บ buff มาฟึบอันนี้คือ ไอ บี เวลห้ากับมอนทัดดินนะครับผมใส่ดาบแดงนะครับผมกดปึ้ม แปดหมื่น นะครับผม แสนสอง ซึ่งไอ้แสนสองเนี่ยมันคือติดคีนะครับผมนี่เห็นปะแสนสองนี่คือติดคีเดี๋ยวนะกด แอป passive ก่อนปึ๊บอ่ะโอเคปึ๊บเห็นไหมแสนสามนะครับผมแสนสามนะครับผมปึ๊บอย่างนี้นะฮะนะติดคิแสนสองแสนสามนะครับผมไม่คิเก้าหมื่นแปดหมื่นนะครับผมก็เพียงพอต่อการเก็บเวลแน่นอนนะครับนี่คือเลเวลเก้าสิบสามนะครับผมของไม่ได้มีอะไรดีเลยนะครับผมของนี่เซ็ต อี เอ็กซ์ พี ทั้งตัวนะครับแล้วก็มีดาบแดงเนี่ยแรงหน่อยนะครับผมดาบแดงก็เพิ่งซื้อมานะฮะเห็นไหมโอ้แค่นี้แค่แสนสองแล้วนะครับผมคุณเก็บได้ยาวยันนู่นน่ะแมวสองแมวสามยังได้เลยนะครับผมคือถ้าใครดู stream เมื่อคืนเนี่ยถ้ามี buff ครบๆหน่อยมีตี้หน่อยนะครับผมมีบิบาดแดนช่วยเนี่ยโอ้คุณ ไอ บี ถึง สามสี่ แสนได้สบายเลยเมื่อคืนนี้ซัดไปสี่แสนกว่านะครับผมซึ่งที่เห็นเนี่ยมันคือบวกศูนย์อยู่นะครับผมเดี๋ยวเราไปบวกแปดให้นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเอาผ้าคลุมกับมัฟไปบวกแปดให้จะได้ดูความแรงต่อด้วยนะครับเอาละครับเราก็ไปตีบวกแปดมาแล้วนะครับผมก็เป็นบวกแปดหมวกกับบวกแปดผ้าคลุมนะครับผมแต่การ์ดยังไม่ได้ใส่เหมือนเดิมนะอ่ะเดี๋ยวกด buff ก่อนฟึบฟึบอ่าโอเค อ่ะ buff เหมือนเดิมนะครับผมแอป passive ยังอยู่นะฮะ แล้วก็กด IB ไปเลย ปึ๊บ ปั๊บแสนหกนะครับผมแสนเจ็ดนะฮะ แสนหนึ่งนี่น่าจะไม่คีนะครับผมอ่ะแสนหกนี่คือคีนะครับผม ก็ต้องบอกว่า แค่เอาไปบวกแปดทั้งสองอันเนี่ยนะครับผมกดไปบวกก็ได้ครับผมเดี๋ยวนี้บวกเจ็ดบวกแปดนี่กดพวกกล่องโลกลันตีหาเอาก็น่าจะได้แล้วล่ะนะครับผมก็ได้ damage เพิ่มขึ้นนะครับผมจากแสนสองขึ้นมาเป็นแสนหกเลยนะครับผมขึ้นมาสี่หมื่นเกือบ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะถือว่าเยอะมากนะครับผมและถ้าคุณบวกสิบคู่ได้อีกนะครับผมก็จะได้ damage ทุกขนาดอีกสิบเปอร์ด้วยนะครับผมฝั่งนี้ก็ได้ fix แต่ว่า fix อ่ะเราไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับผม IB ไม่มี fix นะครับผมมันมีแค่ delay กับหลอดไล่นะครับผม ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากให้มันรัวนะครับผมคุณก็ต้องทำ วี ซี ที ให้มันครบร้อยเปอร์นะฮะโอเคครับก็ต้องถือว่าตัวเซต Dragon Warrior หรือว่าเซตนักรบมังกรอันนี้นะครับผมทั้งมัฟทั้งพระคุมเนี่ยก็เป็นเซตสำหรับการปั้นตัวละครอย่างแท้จริงนะครับผมและยิ่งถ้าเป็นนักเวทนะครับผมเอาจริงนักเวทเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวไปลองให้แล้วกันถ้าเป็นฝั่งนักเวทนะครับสมมุติรู้สึกจะมี เอส อาร์ อยู่นะโอเคครับอันนี้คือ เอส อาร์ นะครับผมสายเวทเลยนะครับผมเวทแท้ๆเลยนะครับผมกดเซเว่นวินนะเคลือบน้ำไปนะครับผม ตีไข่ด้วยคาถาแจกนะครับผม นี่คุณจะได้ IB บวกกรีดนะครับเราก็ทำการ IB ปึ๊บ แสนสี่ แสนสี่คิ สองแสนหนึ่งนะครับผม คุณดูดิครับผมและยิ่ง สายเวทนะอินเหลือๆนะครับผม คือมันไม่แรงแต่รัวนะครับผม โอ้โหเป็นไงฮะ ถ้าคุณเปลี่ยนให้มันแรงกว่านี้หน่อยนะไปหาอาวุธที่เป็นสายกายภาพหน่อยนะ มันน่าจะ work กว่านี้เยอะนะครับผมอันนี้มันเป็นอาวุธสายเวทอะนะฮะ เนี่ยแล้วถ้าคุณมีรองเท้าอีเดนอีกนะโอ้โหได้ทั้ง crit rate crit damage นะครับผมรองเท้าอีเดนครับผมรับจบสายกายภาพนะฮะ ของเขาดีจริงๆนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมก็อย่างที่เห็นว่าชุดนี้เนี่ยมันคือชุดปั้นตัวเลย หนึ่งถึงสองร้อย เนี่ยถ้าเป็นสายกายภาพเนี่ยผมว่าไอ้เซตเนี่ยจบนะครับผม ไปยาวๆนะครับผมได้ทุกตัวที่เป็นกายภาพอ่ะนักเวทนี่เอาจริงก็พอฝืนๆได้นะแต่ว่าอาจจะต้องไปทำอาวุธที่มันเป็นฝั่งกายภาพหน่อยนะครับผมถึงจะโอเคนะครับผมเพราะว่าอันนี้มันเป็นอาวุธเวทตรงๆไงก็อาจจะเบาไปนิดนึงนะครับโอเคครับผมก็สรุปง่ายๆนะครับผม ของอันนี้ถ้าใครแบบ ไอ ดี โล่งๆอยากได้ของไปปั้นตัวเนี่ยก็ไม่ควรพลาดนะครับผมก็หาได้ตามกลุ่มซื้อขายนะครับผมโอเคครับก็คลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผมยี่สิบบาทห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ